ครับสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับ ซึ่งก็เป็นประจำนะครับในทุกๆวันผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจนแนวข้อสอบแล้วก็สรุปเนื้อหาต่างๆนะครับ มาพูดคุยให้กับน้องๆนะครับ ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่นะครับ หรือว่าในส่วนของพี่ๆนะครับที่ต้องการจะสอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ก็ถ้าเกิดรับชมรับฟังแล้วนะครับ เห็นว่า ช่องนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับ ก็จะอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ ซุ้มเสียงเองก็ยังไม่ ปกตินะครับ ยังมาอยู่ได้ประมาณ 60% นะครับ ก็ทำคลิปยาวๆไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ป่วยนะครับ เป็นติดโควิดรอบที่2นะครับ มาได้เป็นวันที่ 4 เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงอาจจะไม่นุ่มนวลเท่าที่ควร ก็สำหรับเรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี พศ 2566 ถึง 2570 นะครับของกรมการปกครองนะครับ ซึ่งก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งในส่วนของการสอบปลัดอำเภอนะครับ การสอบ ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ปกครองนะครับ หรือการสอบ นายอำเภอนะครับ การสอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะครับ ในส่วนของปลัดอำเภอชำนาญการพิเศษต่างๆ ประเด็นที่จะคุยถึงก็คือความเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปี พศ 2566 ถึง 2570 ของกรมการปกครองกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวของแผนปฏิบัติราชการระยะ 5 ปีของกรมการปกครองนั้นมันเป็นแผน ในระดับที่3นะครับของแผน3ระดับตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ระดับที่1ก็สูงสุดที่เป็นกรอบในการจัดทำแผนระดับที่2ระดับที่3ก็คือตัวของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับที่2ก็จะเป็นแผนแม่บทแผนปฏิรูปนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นต้นนะครับ แล้วก็มาแผนที่3ก็จะลงมาสู่แผนปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็นแผนปฏิบัติราชการของ ส่วนราชการต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวของแผนระดับที่2ระดับที่3เนี่ย ตัวของแผนระดับที่ 3 จะต้องไปสอดคล้องกับแผนระดับที่ 2 ตัวของแผนระดับที่2นะครับก็จะต้องไปสอดคล้องกับแผนระดับที่ 1ทำให้แผนระดับที่ 3 เองเนี่ยยังไงก็คือจะต้องสอดคล้องกับแผนระดับที่ 1 ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับตัวของแผนปฏิบัติราชการกรมการปกครองนะครับมันจะไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นแผนระดับที่ 1 ในประเด็นยุทธศาสตร์อะไรบ้างนะครับ สำหรับในส่วนของยุทธศาสตร์ชาตินะครับตามที่เราทราบกันอยู่ก็คือมันจะประกอบไปด้วย 6 ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับแล้วใน 6 ยุทธศาสตร์เนี่ย ที่มันมาสอดคล้องกับตัวของ ที่ตัวของแผนปฏิบัติราชการกรมการปกครองไปสอดคล้องด้วยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือด้านความมั่นคงนะครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่ากรมการปกครองเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานนะครับที่มีภารกิจด้านการ รักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงภายในของประเทศนะครับเรามีกำลังอยู่ในมือในระดับพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรนะครับต่างๆนะครับรวมไปถึงมีปลัดอำเภอนะครับมีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับอยู่ตรงนี้ก็ ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงภายในไปเพราะฉะนั้นก็ไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 1 ของยุทธศาสตร์ชาติต่อไปนะครับ 2 ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับตัวของกรมการปกครองเองนะครับ มีภารกิจ ในฐานะที่กรมการปกครองเป็นราชการส่วนภูมิภาคเพราะฉะนั้นตัวของกรมการปกครองนะครับก็รับผิดชอบหน้าที่ในการดูแล ระดับพื้นฐานระดับพื้นที่ นะครับการดูแลระดับพื้นฐานระดับพื้นที่ไม่ได้ดูแลเฉพาะเรื่องของความสงบเรียบร้อยเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เข้าไปดูแลถึงในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมด้วยนั่นก็คือ จะไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ 2 ก็คือด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันในระดับพื้นที่ต่างๆต่อไปนะครับก็จะเป็นยุทธศาสตร์ ที่ 6 ก็คือด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบการบริหารราชการต่างๆเหตุผลที่เกี่ยวนะครับเนื่องจากว่า กรมการปกครองเนี่ยเป็นราชการส่วนภูมิภาคซึ่งมีอยู่เพียงแค่2หน่วยก็คือจังหวัดกับอำเภอ นะครับแล้วความเป็นราชการส่วนภูมิภาคก็คือเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นโซ่ข้อกลางระหว่าง พื้นที่นะครับกับตัวของรัฐบาล เพราะฉะนั้นนะครับในการขับเคลื่อนภารกิจ ในการขับเคลื่อนนโยบายของส่วนกลางของรัฐบาลนะครับก็มีกรมการปกครองนะครับเป็นตัวเชื่อมอยู่นะครับ จึงไปสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ ให้กรมการปกครองเข้าไป มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ในการทำให้ระบบการบริหารจัดการภาครัฐมันดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามี แอปพลิเคชันนะครับ ที่สำคัญอยู่ก็คือแอปพลิเคชันไทยดีนะครับแอปพลิเคชันไทยดีนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถทำ ธุรกรรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานทะเบียน การแจ้งย้ายอะไรต่างๆนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันได้ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ คงจะ <coughs> คิดว่านะครับประเด็นที่นำมาพูดคุยเนี่ยคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้ท่านไม่มากก็น้อยก็ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าต้องการที่จะติวนะครับ หรือว่าสั่งไฟล์เอกสารอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปสแกน QR code ลงใน LINE นะครับ เพื่อที่จะ เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ทักทายมาพูดคุยกันได้ ก็คลิปนี้จบลงแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ